แน่นดีเป็นตาหน่ายพี่น้อง เอาเบิ่งน้ำกันจ้ะ สวัสดีจ้า อเล็กซ์เจ Swedish-Thai มือนี้พาเขาป่าค่ะพี่น้อง หลังฝนตกนะคะ เราก็มี ชุด ป้องกันฝนนะคะ เพื่อฝนตก ช่วงขณะที่เราเก็บนะคะ เจเก็บไปได้แล้วนิดนึงค่ะ จะเป็นคายุวันนะคะ หรือเห็ดผึ้งหวาน แล้วก็สิมีเห็ดผสมค่ะ มีเห็ดมันปูน้ำค่ะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะพี่น้อง แล้วก็เห็ดกอค่ะพี่น้อง และข้างหน้าเจอนี่ นี่ค่ะ นี่กับแมนค่ะพี่น้อง ถัดไปนู่นเป็น เห็ดเพิงตับเต่าค่ะ มันเถาแล้วค่ะพี่น้อง เจอเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเจสิลองเอาให้เบิ่ง เนี่ยพี่น้อง เพิ่นเถาแล้วค่ะ สภาพเพิ่น แต่ว่าอันนี้เขาเอาค่ะพี่น้อง เอากลับบ้านด้วยจ้ะ วิวดีมากเลยค่ะพี่น้อง ข้างหลังเจอเป็นแม่น้ำ สดชื่น สดชื่นเดินป่าค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่น้อง ผึ้งหวานค่ะ ตับเต่าแต่ว่าเพิ่นเถาแห้งแล้วพี่น้อง อันผึ้งหวานจ้า เห็ดผึ้งหวานอีกหนึ่งดอก ได้บ่โอ้ยน้องเหรอ บ่ได้แล้วจ้า เถาแล้วไปต่อค่ะ มาดูกันค่ะ ว่าจะได้หรือเปล่า โอ้ ได้อยู่จ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ โอ้ย ดอกนี่งามแฮงพี่น้อง สีสันสดใสมากๆ เอ้ย งามแฮงจ้า โอ้ย มีตัวอย่างไปนำ เจอผึ้งหวานค่ะพี่น้อง เห็ดตับเต่าเนาะ ตับเต่าผึ้งหวาน ภาษาสวีเดนก็เอิ้น สวีดิชก็เอิ้น เห็ดคายุวันเนาะจ้ะ นะ มาเบิ่งกันค่ะว่าสิกินได้บ่พี่น้องบางที่ดูภายนอกเพิ่นนี่งามค่ะพี่น้องแต่ว่าคันถ้าเฮาพาเบิ่งข้างในเนี่ยบางทีอาจจะเป็นแมงค่ะ เบิ่งกันค่ะพี่น้องโอ้ยได้บ่นั่นเห็นบ่แต่ว่าหัวหมวกกินได้อยู่ค่ะตรงหัวหมวกกินได้อยู่ขาเพิ่นนี่แบบเบิ่งนะพี่น้องข้างในเป็นกรวงโอ้ยบ่ได้แล้วค่ะพี่น้องเสียดายเนาะแต่เสียดายเพิ่นทัดกันไปก็มีค่ะดอกอ่อนๆสิแม่นบ่มาเบิ่งกันแม่นอยู่จ้ะดอกอุ๊ยแม่มันนี่ดูโอ้ยเสียดายหมวกหักเลยพี่น้องได้อยู่จ้ะพี่น้องใส่ได้บ่อืมยุงนี่ค่ะกินได้บ่โอ้ยแมงพี่น้องบ่ได้จ้ะเฒ่าเกินแกงต้องต้องหาดอกน้อยๆนะจ้ะจะอยากมองหาดอกประมาณซ้ำเนี่ยจ้ะดอกแบบเนี้ยแกงแซ่บนี่เป็นเถาแล้วผัดก็แซ่บค่ะผัดน้ำมันหอยเห็ดตับเต่าผัดน้ำมันหอยเดินมาเจอความสวยงามอีกดอกนึงแล้วค่ะพี่น้องมาเจอความสวยงามอีกหนึ่งดอกลุ้นนะพี่น้องสิได้บ่อ๋อมาดูกันค่ะพี่น้องโอ้ยโอ้ยอกหักอีกแล้วค่ะอกหักอกหักคุณไม่ได้ไปต่อนะพี่น้องผึ้งหวานตับเต่าของเรานี่พี่น้องเฮ็ดคูรูอยู่นี่ล่ะจ้าแนวแซ่บโอ้ยน้องกะสิว่าแม่งเถอะเว้ยเอากลับบ้านด้วยจ้าเจออีกแล้วค่ะยืนคู่เฮี้ยงคู่กันเลยจ้าพี่น้องมึงงัดนะจักหน่อยค่ะสวยงามผึ้งหวานของเราโอ้พี่น้องเบิ่งอันนี้จ้าอือหือเบิ่งในเพิ่นมาขึ้นอยู่แบบนี้เบิ่งขาเพิ่นนี่พี่น้องปาติโทปาติโท เบิ่งจ้ะว่าสิกินได้บ่ดอกนี่ สิแมงหรือบ่แมงพี่น้อง เราต้องงัดกันเลยจ้ะพี่น้อง ปวน เอ้ยขาแน่น แน่นดีเป็นตาหน่ายพี่น้อง เอาเบิ่งนำกันจ้ะ ได้อยู่จ้ะสมบูรณ์อยู่ แมงนิดนึงเดี๋ยวเราไปเล็มเล็มเล็มออกค่ะเดี๋ยวเราไปตัดออก เบิ่งอันนี้จ้ะพี่น้อง มีความมา เกิดแหย่กับโค่นต้นไม้ค่ะพี่น้อง เอาไปได้บ่ เจออยากรู้อยากเห็นค่ะ โอ้ย ว่าได้ค่ะพี่น้อง แก่เกินแกง มีความอยากเกิดค่ะ เบียดต้นไม้ อืมได้จ้ะพี่น้อง เบิ่งดอกนี่พี่น้อง ขาเพิ่น เฒ่าแห้งแล้วจ้ะบ่ได้ดอก จะเอาให้เบิ่งซื่อๆว่าขนาดเพิ่น ขนาดเพิ่นใหญ่ขนาดใดค่ะพี่น้อง ดอก มาเจอแล้วจ้ะพี่น้องหนึ่งดอก ถัดไปจักน้อยค่ะอยู่พูน อีกหนึ่งดอกค่ะอยู่นี่ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเอากลับมาเอาดอกนี้ค่ะพี่น้อง สวยงาม เจออีกหนึ่งดอกค่ะพี่น้อง โอ้ย เถ่าละ มึงเห็ดพิษดอกนี่พี่น้อง บานเท่ามือเจอเลยค่ะเห็ดพิษ อืม ลักษณะเพิ่นเฒ่าแห้งค่ะพี่น้อง ขึ้นล่าแล้วค่ะ โอ้ยมือเจกระสั่น คายุวันค่ะขึ้นล่าละ เบิ่งความ อลังการของขาเพิ่นนะพี่น้องดูดิ อือหือ เดี๋ยวเจยสิพาให้เบิ่งค่ะว่าข้างในลักษณะแบบใด มาพาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง อันนี้คือบ่กินบ่ได้แล้วค่ะ ลักษณะ เถาแห้ง นี่ค่ะข้างในเพิ่น เจอแล้วค่ะพี่น้อง ว้าวว้าวโอ้โหพี่น้อง เกิดอยู่ใต้หญ้าค่ะ เดี๋ยว เจอสิผ้า เก็บเลยจ้า โอ้มึงเนี่ยพี่น้องชุ่มน้ำฉ่ำฝนดีค่ะ อากาศชุ่มชื่นดีมากเลยค่ะพี่น้อง เห็ดเพิ่นกับแบบ ชุ่มไปน้ำค่ะ เจอมากหลาย อุ้ย จ้ะ ได้แล้วจ้าได้แล้ว เดี๋ยวไปปัดทำความสะอาดกัน เพิ่นเปียกน้ำเพิ่นสิ ปัดยากแหน่จักหน่อยค่ะเวลาเราใส่เอ่อ ใส่แปรงปัดเนาะค่ะ ลักษณะเพิ่นสิ ทำความสะอาดยากนิดนึงค่ะ มื้อนี้ <laughs> เจใส่ชุดแมทกับเอ่อ สีเห็ดมากเลยค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยงามค่ะตรงนี้ ได้แล้วจ้ะ อือหือมึงเนี่ยพุ่นนะ มึงเนี่ยพี่น้องพี่น้องจ๋า เดินต่อค่ะพี่น้อง มาเดินต่อจ้ะ วิวดีดีจ้ะพี่น้องวิวสวยมากเลย หลังฝนตกอากาศแบบสดชื่นมาก เป็นลักษณะเนี่ยค่ะ ชันเป็นภูภูเขานะคะเป็นชันลงเอียงลงเสียค่ะ เอียงลงแล้วก็ไปติดกับแม่น้ำ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ รู้สึกว่า ซีแมนบ่นี่พี่น้องเหลืองๆเหี่ยอยู่โขดหินนี่พี่น้อง เอาเห็ดอีหยังมาเหี่ยอยู่โขดหินจังสิ โอ้ยเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่มาเหี่ยอยู่โขดหิน เอาได้บ่ล่ะ เอา บื้อพุ่นน่ะขาไหม ขาไหมพี่น้อง ว่ามันธรรมดาเด้นี่ อยู่โขดหิน พวกนี้หมองคนขึ้นไหมมันแหย่อยู่ ทางเดินขึ้นเขาค่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้ลงไปชายแม่น้ำแล้วค่ะ ตอนนี้เจอกำลังสิเดินขึ้นค่ะ เดินกลับขึ้นมาหา หาหมองจอดรถค่ะ เดี๋ยวเจอให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ อยากให้มาเห็นบรรยากาศนำกันให้ชื่นชมบรรยากาศนำกันค่ะพี่น้อง พุ่นค่ะทั้งล่าง ทั้งหน้าพุ่นอาจารย์เป็นแม่น้ำ นี่เจกำลังเดินขึ้นค่ะ adventure จักหน่อยค่ะฮะพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ด ม่วนดีค่ะ เจอคุณแม่แล้ว คุณคุณแม่ เจอคุณแม่แล้วค่ะ ได้เปล่า ถ้าไม่คือก็ออกไปป่าใหม่แม่ ป่าใหม่เนาะออกจ้าจ้า ขึ้นเลยขึ้นเลยเปลี่ยนป่าออกออกออก ออกออกออก <laughs> บ่คือบ่คือก็ออกออกออก
ธรรมดาแม่แม่คอยอยู่ข้างบนนะแต่แม่นี้แม่กลัวเรา เราเรียกไม่ได้ยินก็เดินลงเดินลงเดินเดินลงมา
ไปเจอเห็ดผึ้งอยู่กลุ่มนึง ผึ้งหวานเอาไม่ได้มันฉ่ำน้ำมันเน่า จ้ะ ไหนไหนดูซิได้ปะ
พูดถึงได้ป่ะไอ้ใช้ได้ป่ะเนี่ย
ไหนบ้างแน่บ้างแน่
โอ้ยนี่เนี่ยเจอปุ๋ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห กำลังจะเดินออกไปหารถพี่น้อง
อ่ะ
ขอบคุณมากจ้ะแม่ โอ้โหเก็บเลยแม่ดูหนูถ่าย มาจอดคุยกันตรงนี้พอดี บังเอิญมาก เจก็ได้นี่คุณแม่ว่า คุณแม่ว่าลูกสาวมาก โอ้โหดูสิดอกเขาน่ะ
ป่าป่าป่าออกออกออก
ออกออกออกเปลี่ยนป่า อันนี้ถังของอีแม่
เรียกอะไรนะ
หัวอ่าเห็ด
หัวส้มขาลายถูกถูกถูก
อืม เดี๋ยวหนูเอาดอกนี้ก่อน ใหญ่มาก พี่น้องแน่พี่น้อง งามแห้ง เอามือเจก็เป็นสันๆ ได้บ่ได้บ่ อ๋อ สมบูรณ์ perfect แล้วพี่น้อง ย่างไปหารถจ้ะมาพอ ดอกอ่อนเพิ่นค่ะ ลงซ้ายเลยคุณแม่ลงซ้ายลงซ้าย วู้นคุณแม่ อยู่ไกลๆคุณ เห็ดอีหยังนอนี่นอ งามเนาะ แต่ว่าเจ๊บ่ฮู้ว่าเพิ่นกินได้บ่ได้ เห็ดแปลกอืม เห็ดที่เจ๊บ่คุ้นบ่เคยกินหลายค่ะพี่น้องจังซี้ เจ๊ก็บ่กล้ากิน จะมีตำราเปิดเบิ่งอยู่จ้ะศึกษา นี่ค่ะพี่น้องเอ่อ ป่า ป่าทางของสวีเดนจะเป็นป่าปลูกนะคะแล้วก็พื้นที่บางพื้นที่ก็คือเฮาเพิ่นจะปิดกันไว้บ่ให้เฮาเข้าไปค่ะเป็นพื้นที่ส่วนตัวแต่พวกเจจอดรถไว้ทั้งหน้าตรงนี้นะคะ หม่องจอดรถหมู่เจ้ยหมู่เจ้ยจอดไว้ตรงนั้น เห็นไหมคะพี่น้อง มีถังขยะ แสดงว่ามีบ้านคนอยู่ข้างในค่ะ จะเป็นบ้านคนนะคะ มีทางเข้าไปในบ้านคนมันเป็น private นะคะ เราสามารถเดินเข้าไปได้นะคะ เดินเข้าไปแต่ว่าบ่ให้เอารถเข้าไป นี่ค่ะหม่องจอดรถเจ้ย ให้สังเกตนะคะ ถ้าซอยตรงไหนมีถังขยะ ลักษณะแบบนี้ก็คือ มีคนอาศัยอยู่ข้างในค่ะหมู่เจ้ยเดินไปแล้วค่ะ ในช่วงอ่า กลางกลางคลิปเจ้ยสิ มันจะมีอ่ะชายแม่น้ำมันบ่ค่ะ ตรงนั้นล่ะค่ะ จะมีบ้านพัก บ้าน บ้านถาวรเลยค่ะ ของฝรั่ง ถึงแล้วค่ะ รถเจ้ย กระป๋องอีกระป๋องเห็ดอีแม่สายปลา อีแม่สายปลาบอก ออกออกออก บ่คือบ่คือออกออกออก
ไม่ work ไม่ work
เดี๋ยวเปลี่ยนปลากันค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ได้พอได้กินแล้วค่ะ